มาถึงขั้นตอนการทาตาแล้วนะครับ เริ่มต้นจากการใช้ eyeshadow stick นะครับ ทาลงไปที่กระบอกตาแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยนะครับ ทาให้ทั่วกระบอกตาหลังจากนั้นใช้แปรง blend ให้สีฟุ้งนะครับ เฉพาะด้านบนเนาะ ข้างในไม่ต้องไป blend มันนะครับ เดี๋ยวสีมันจะผสมกับรองพื้นกลายเป็นสีไม่สวยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้แปรงหัวฟุ้งหรือแปรง blending brush ในการจุ่มสีที่หนึ่งนะครับ สีแรก สีแรกควรเป็นสีที่มี glitter นะครับ ทาไปเลยนะครับ จากนั้นตาล่างก็ทาได้ด้วยเช่นกันนะครับ สีบนมีอะไร สีล่างก็มีสีนั้นเช่นกันนะครับ ทั้งตาบนและตาล่างจะสังเกตว่าตาล่างจะใช้เป็นแปรงที่มีลักษณะหัวเล็กกว่าแปรงด้านบนตาบนนะครับ เพื่อเพิ่มความชัดของสีมากขึ้น จะทาสีชมพูลงไปนะครับ ที่เปลือกตานะครับ ให้สีสวยงามนะครับ ทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยนะครับ หลังจากนั้นจะมีการใช้ inliner นะครับ เขียนจากหางตามาที่หัวตาแบบนี้นะครับ ในลักษณะการสะกิด ค่อยๆสะกิดเข้าไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งที่ทากับฝั่งที่ไม่ทานะครับ หลังจากนั้นจะใช้เป็นสีฝุ่นสีดำนะครับ ในการทาทับอีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้สีของตัวที่เป็น inliner นะครับร่วงลงมานะครับ เป็นการแพ็คสีให้อยู่ติดกับชั้นตามากขึ้นนะครับ ไม่ให้กลายเป็นหมีแพนด้านั่นเองนะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ปัดมัสคาร่านะครับ ดัดขนตาปัดมัสคาร่า วิธีการปัดก็คือชิดโคนก่อนนะครับ แล้วค่อยตวัดขึ้นแบบนี้นะครับ มัสคาร่าที่ใช้ก็คือของ Maybelline นะครับ รุ่น Cat Eye ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะครับ ชอบมากเลย หลังจากนั้นใช้ขนตานะครับ ทรี ดี นะครับ ของหมูทองนะครับ ติดลงไปเลยนะครับ เว้นระยะห่างจากหัวตานิดนึงนะครับ ประมาณสักหนึ่งเซน เพื่อไม่ให้มันลืมตาแล้วจิกไปที่หัวตาแบบนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นจากหางตานะครับ เว้นระยะมาที่หัวตาแบบนี้นะครับ โดยการใช้แหนบ หรือใครที่ถนัดใช้มือก็ใช้มือได้เลยนะครับ เรียบร้อย ตาหวานขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ปนะครับ หลังจากที่ติดขนตาเรียบร้อยแล้ว เราก็จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ลืมตาแล้วเช็คดูว่าสองข้างซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเท่ากันต่อไปก็เป็นการติดขนตาล่าง ก็ใช้วิธีการมองบนแบบนี้นะครับ เริ่มต้นจากหางตามาที่หัวตามีหัวตามีขนตาหลุดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใช้เป็น ด้านก้นของแหนบนะครับในการ ดันเข้าไปให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มความฉ่ำของตาด้วยการทา glitter ที่หัวตาแบบนี้นะครับ ก็จะได้ตาที่สวยงามแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบผลงานนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ